นี้นะคะขอไปอัปเดตในเรื่องของฟ้าฝนกันสักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้พี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบนะคะเช่นเดียวกับที่นี่เลยค่ะฝนตกหนักนะคะส่งผลให้เกิดดินสไลด์ปิดถนนค่ะสายฮอดแม่สะเรียงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดนะคะถนนก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วค่ะ
ครับ ครับ
เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ทำให้เกิดดินสไลด์ต้นไม้ล้มกีดขวางเส้นทางค่ะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 108 กิโลเมตรที่
ครับ
103-104 ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางมายังอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะส่งผลให้รถทุกชนิดที่สัญจรนะคะไม่สามารถผ่านได้ทั้ง2ช่องทางเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีน้ำเซาะดินจากบนเขาซึ่งต้องเฝ้าระวังเหตุดินสไลด์อย่างต่อเนื่องทางเจ้าหน้าที่หมวดการทางหลวงค่ะในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตัดกิ่งไม้และเคลื่อนย้ายจากผิวการจราจรล่าสุดนะคะเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาของเย็นวันนี้นะคะรถยนต์ค่ะสามารถที่จะวิ่งได้1ช่องทางหมวดการทางท่าข้ามอยู่ระหว่างประสานเครื่องจักรขนาดใหญ่จากเชียงใหม่มาดำเนินการเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางทั้งหมดออกจากเส้นทางพร้อมติดตั้งป้ายเตือนค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้รถยนต์วิ่งสวนทางในช่องทางเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามนะคะยังคงมีฝนตกเป็นระยะค่ะจึงขอเตือนประชาชนที่ใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษค่ะ
ครับ